สถานีรถไฟขอนแก่นสวยที่สุดในประเทศไทย เตรียมเปิดอย่างเป็นทางการ สิบสาม มีนาคมศกนี้ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครม.เห็นชอบแผนการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานของการรถไฟแห่งประเทศไทย ระยะเร่งด่วน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมถึงการพัฒนารถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วน แปดร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตร ใน หก เส้นทางสำคัญหนึ่งในหกเส้นทางนั้นคือชุมทางจิระ จังหวัดนครราชสีมา ถึงขอนแก่น ระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร ขณะนี้ได้ก่อสร้างเสร็จแล้ว ด้วยมูลค่าการลงทุนกว่า หกหมื่น ล้านบาท โครงการรถไฟทางคู่ได้มีการปรับปรุงระบบการเดินรถ และการจัดวางตำแหน่งของรางเสียใหม่ กำหนดตำแหน่งที่ตั้งและการออกแบบอาคารสถานีใหม่ทั้งหมด เพื่อให้สอดคล้องกับระบบการเดินรถดังกล่าว โดยคำนึงถึงความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ มีความสวยงาม การจัดพื้นที่ใช้สอย และส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม โดยรอบให้น้อยที่สุด มีแนวคิดในการออกแบบคือ หนึ่ง สถาปัตยกรรมโดดเด่นสื่อความเป็นอีสาน สอง ออกแบบจัดวางพื้นที่ใช้สอยของสถานีทุกแห่งให้มีรูปแบบเดียวกัน เพื่อให้ง่ายแก่การจดจำ สาม มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน สี่ อาคารแบบโถงสูง ช่วยระบายอากาศให้ลมพัดผ่านถ่ายเทได้ ห้า ตกแต่งภูมิทัศน์โดยเลือกปลูกพันธุ์พืชที่ดูดซับมลพิษและฝุ่นละอองได้ดี โดยเฉพาะทางยกระดับรถไฟที่มีความยาวกว่า ห้า กิโลเมตร หรือรถไฟลอยฟ้า สองสถานีคือที่บ้านไผ่และในตัวเมืองขอนแก่น ได้มีการทดลองให้รถไฟโดยสารและรถไฟบรรทุกสินค้าวิ่งผ่านแล้ว ชาวบ้านเรียกว่ารถไฟลอยฟ้า นับเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเมืองขอนแก่น
ครับเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับที่ขณะนี้เนี่ยการก่อสร้างสถานีรถไฟ ยกระดับที่สถานีรถไฟขอนแก่นนั้นเกือบจะเสร็จสมบูรณ์ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับซึ่ง ขณะนี้เนี่ยเป็นการมาตรวจสถานที่เพื่อเตรียมในการที่จะกระทำพิธีเปิดสถานีรถไฟขอนแก่นซึ่งเป็นหนึ่งในสิบเก้าสถานีนะครับจากสถานี จิระนครราชสีมามาจนถึงสถานีขอนแก่นระยะทางหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับ ที่สำคัญเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเมตรนี้เป็นสถานีรถไฟลอยฟ้าอยู่สองสถานีก็คือสถานีรถไฟอำเภอบ้านไผ่แล้วก็สถานีรถไฟขอนแก่นแห่งนี้ เมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นสถานีรถไฟบ้านไผ่ได้เปิดไปแล้ว ตอนนี้เนี่ยคาดว่าเราจะกระทำการพิธีเปิดนะครับสถานีรถไฟขอนแก่นในช่วงเร็วๆนี้ครับขณะนี้มาเตรียมความพร้อมเพื่อจะได้ กระทำพิธีเปิดต่อไปนะครับ
<laughs> ดร.สมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้กล่าวทิ้งท้ายว่าคาดว่าพิธีเปิดสถานีรถไฟขอนแก่นจะมีขึ้นวันที่ สิบสาม มีนาคมศกนี้ การที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานครั้งนี้ เพราะการคมนาคมขนส่งทางรางเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่มีบทบาทสำคัญในการยกระดับด้านโลจิสติกส์ของประเทศ การพัฒนาระบบการคมนาคมขนส่งทางรางโดยเชื่อมโยงโครงข่ายและการบริหารจัดการการขนส่งผู้โดยสารสินค้าและบริการที่สะดวกปลอดภัยทั้งในพื้นที่ชนบทพื้นที่เมืองและระหว่างประเทศระบบรถไฟทางคู่จึงเป็นการเพิ่มศักยภาพระบบโลจิสติกส์ของภาคอีสานและส่งเสริมระบบเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศชาตินั่นเอง